สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับ เมื่อนี้ทางช่องเฮาครับหลังหวยออกพี่น้องเดินทางมา ที่วัดปู578นะครับหลังจากแนวทางตัวเลขของปูครับ เขาคักเขาแน่พี่น้องเขาทุกสูตรครับบ่ว่าสิเป็นขันน้ำมนต์ครับ แล้วก็ เลขน้องแมวแล้วก็แนวทางตัวเลขของปูนะครับ แล้วก็แตก3ตัวตัวอีกนะครับ มาแสดงความยินดีกับปู578แล้วก็ FC ที่โศกที่มาน้ำปูนะครับ มาเบิงต่อหัวกันเลยนะครับเดินทางมาถึงวัดปู578เป็นที่เรียบร้อยนะครับแตกทุกสูตรนะครับเอาสรุปง่ายแตกทุกสูตร ครับบ่ว่าจะเป็นขันน้ำมนต์ครับเลขน้องแมวแล้วก็ แนวทางตัวเลขครับของปูครับสูตรคำนวณก็แตก มาเบิงติดตามต่อหัวน้ำกันนะครับแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านเด้อครับที่โชคที่หมันนะครับเอา มาเข้าไปกราบนมัสการปู578พร้อมๆกันเลยครับ
เข้ามานี่
แตกสามตัวโต๊ด
160ครับพี่น้อง เอาไทยหลายช่องเลยครับ ทีมงานเบากุ้งผ้ารวย
เอาแคปหน้าจอเอาแคปหน้าจอพระสันโอ้ยดีใจน้ำปูสิมาแคปหน้าจอจังไดงวดเก่า
เออ FC
FC สิมาหลายแล้วเนาะปู
โอ้ย หลายซอกแล้วนะมา
ค่ะ
นั่นเดี๋ยว
นี่ปู
อันนี้เอ้านี่ครับนี่เพราะว่า
เออ
เรียกน้องแมว
เขียนให้ FC ครับนี่ครับ
เออ
อันนี้ก็เป็นขันน้ำมนต์ครับผมนี่เป็นสคริปต์
ขันน้ำมนต์ปู
อืม
ของทีมงานครับผม
ตัวหนังสือฉบับเขียนเองแล้วพี่น้องนะคะเนาะ เบิ่งได้เลยนะคะเนาะ เลขขันน้ำมนต์กับ07นะคะเลขสวดน้องแมว70นะคะเนาะปูให้ชุด3ตัวนะคะ
เต็มเลยล่ะน้องแมว
สรุปว่า ขันน้ำมนต์กับเขาได้ปูครับ
เขาเลขหนึ่งเลขเจ็ดตัวเดียวกัน
ครับผมแล้วก็เลขน้องแมวปูแล้วก็สูตรบนครับผม
อืม อืม
เอาครับพี่น้อง มาแสดงความยินดีกับปู ปูต่องวดเลยบ่นี่
บ่ท่านได้ต้องให้รวบรวมข้อมูลแล้วกันให้
อ๋อครับผม
คือน้องแมวนี่เฮ็ดต้องเฮ็ดเลือกมือเด้บ่ว่าสิเฮ็ดมือทุ่มสี่ทุ่มห้าเด้
ครับ
ให้มันตรงกับ มันละข้านหน้าจังสิเฮ็ด
ครับผม
มันหลังข้านนา
เอาพี่น้อง FC เดี๋ยวสิมาตามให้ครับผม
ตอนนี้ดีใจแห้งว่านะเฮ็ดมันบ่ปู
บ่ FC ถือกันหลาย
โอ้ FC ถือกหลายเอา
ถือตอนนั้นล่ะนี่ถือกันนี่
โอ้ถือกโตโตด
บัดนี้โทรมา906เล่น6ประตู
ครับ
ไม่เข้าเลย
โอ
บนอ้ย่างเดียววิ่ง6
ค่ะ ฟันให้เลยเนาะปูเนาะโอ้ยคักคัก
เออ มันก็ได้9009 6006
ค่ะ
ครับ
6996เท่านั้น
ค่ะ เอาฉบามาติดตามให้วันที่แรกวันที่31นะคะเนาะช่วงเสาร์วันที่31ผู้ใดได้เบิ่งคลิปคือสิโศกสิมานะคะเนาะได้0770ประกาศเลขนะคะเนาะจุดนี้นะคะปูให้เต็มๆเลย
เต็มๆเลย เทียบหัดมาลงแล้วแต้มให้มาให้มาลงกันเราให้ตัวเดียว
ครับปู
บานนี้เลขมันออกตัวเก่าบานนี้ ได้ตุ๊ด FC ได้ตุ๊ด
ค่ะ
ครับ
สองตัวก็ได้
สองโตก็ได้ เลขล่างก็ได้
เลขน้องแมวก็จักเจมีผู้เล่นให้บ่บุ
มีคือเก่าปูผู้เพิ่นมักเพิ่นก็เล่นคือเก่าครับ
ฮะ อันได้ละ70เพราะว่ามันอัน
แม่นครับผม
แม่นค่ะเพิ่นบ่ขาย
เพิ่นก็สิได้ลอตเตอรี่นั่นล่ะ
บางพื้นที่ก็ซื้อได้อยู่ปูลอตเตอรี่
หมอลอตเตอรี่ ให้ไป92กับ22ไปออกเลขหลัง922
อืม
ปูว่าเดี๋ยวจัง
ออกเลขหลังเลยล่ะ922ย่านมันเบิ่น22นั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
มา22ทั้งหลัง
สรุปว่ามื้อนี้ยังบ่คำนวณต่องวดให้เนาะปูเนาะ
ว่าท่านเฮ็ดว่าท่านเฮ็ด
เอาครับ
อันน้องแมวนี่วันอังคารที่ปู
ฮะ
น้องแมวนี่วันอังคาร
วัดอาคารอาคารน่ะ
ครับครับเอารอ
ค่ะน่ะ
FC เดี๋ยว
เขาสองงวดแล้วน้องแมว
มาติดตามครับ ครับ
น่าติดตามได้ปูนอนเลขน้องแมวนั่นงวดละ3คู่น่ะปู
งวด ได้ งวดน้องหนึ่งได้สามงวดงวดต่อไปเป็นงวดที่สาม
ครับ เป็นงวดสุดท้าย
ค่ะ
งวดสุดท้าย
เอาครับ
เอา
จังสิมาตามให้พี่น้อง FC ทางช่องใหม่ครับผม
เต็มเลยแล้วว่าเลขมันมีศูนย์ว่ะ
70
750ก็ซับเอาอยู่นี่ก็ถือคือเขาเลขน้องแมว
ปูใส่เบิ่งขอเบิ่งในขันน้ำมนต์จักหน่อยนะปู
โอ้ยมานนะคะ FC เนาะโศกมาน้ำกัน
น่ะ ปูก็บอกอยู่เด้ครับว่า7กับ1ตัวเดียวกันเบิ่งแล้วมันก็เป็นเลข7ที่ปูนี่
เบิ่งอย่างหนึ่งก็เป็นเลขเจ็ดนั่นล่ะ
มันบ่คือเลข1ที่ปูเพราะว่าแอว
ค่ะ
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันระวังมันก็ว่ามันเลขมันมีศูนย์
หักนำนะ
นี่ล่ะนะคะเนาะอันนี้กับปูตีออกให้นะคะผู้ใดได้เบิ่งคลิป
ดับสามดับห้าดับแปดมันบ่เขาเอาอยู่มันบ่ล่ะ
ค่ะแมนค่ะ
ครับ
มันเหลือสี่เหลือศูนย์เหลือเจ็ด
ค่ะแมน
ครับ
นั่นล่ะ จะเลยประกบเลยมันนี่เหลือสี่เหลือเจ็ดเหลือศูนย์
ครับ
ค่ะ ปูแต่ภูมิ
ถ้ามันดับ มันบ่มี
เอาครับชัดเจนครับพี่น้อง FC ทาง
โอ้ ดีใจพี่น้อง
ดับ
ช่องครับ
แตกทั้งสามโตโตด
ห้าดับสามดับแปด
ครับ
มาครบบนนี่เต็มเต็ม <laughs> มาครบบน
มาครบบนเต็มๆเลยเนาะปู บ่ให้จักหน่อยเลยบ่ปู
มาครบบน
กับว่าท่านเห็นว่าหรอกว่าท่านนี่ถ้ารอเบิ่ง
อีก
น้องแมวเท่ากัน
จักมือสองมือเนาะปูเนาะสูตรคำนวณเนาะ
ให้เอามือวันอังคารยังใจตั้งใจเฮ็ดน้องแมว
ครับปูครับ
ค่ะเอา มารอติดตามน้ำกันเด้อ
มาหาเฮงลงเคยสุดท้าย106
ให้กินมาก
ครับ FC เฮาครับเป็นจังไดครับหลังจาก
บ่มีอ่ะบ่มีคนซื้อดอกนี่
มื้อนี้กลับมาแสดงความยินดีกับปู
คนที่ซื้อคือซื้ออัน
คนที่ซื้อ
นะครับ
นี่
เลขนี่
ตัวเลขแนวทางของปูครับบ่ว่าสิเป็นเลขขันน้ำมนต์ครับบ่ว่าสิเป็น
ลูกก็บ่เอาน่ะ
เลข
เอาตัวเก่าเนี่ย
สวดน้องแมวนะครับ ปูก็ยืนยันแล้วนะครับว่า หวยพึงออกนะครับก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังนะครับให้รวบรวมสูตรคำนวณแล้วก็ เลขลกแมวนะครับ ปูเว้าแล้วนะครับว่า ให้ รอวันอังคารนะครับ
ไปก้อนมื้อนี้เฝ้ามื้ออื่นสิมาหาอีก
ปู จังว่าสิสวดให้ FC ทั้งช่องนะครับ แนวทางตัวเลข ลูกแมวนะครับ หรือว่าน้องแมวนะครับ พี่น้องเฮา FC ทุกท่านก็มารอติดตามไปพร้อมๆกัน ว่าแนวทางตัวเลขของปู่หลายสำนักนะครับที่เขานะครับ พี่น้องเฮา บ่ว่าสิเป็นของ ท่านอาจารย์สายเขมรนะครับ แตกซ่อง50,000แล้วก็ซ่อง70,000เลยนะครับ ของท่านอาจารย์สายเขมรนะครับ แตกหลายสำนักนะครับวันนี้นะครับ แล้วก็ของปู่10ก็แตกนะครับ พี่น้อง ถือว่าเขาหลายสำนักนะครับ และก็ มารอติดตามนำกัน แล้วก็แนวทางของปู่โคราชแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทางช่องเฮา ก็บอกเสมอนะครับว่าให้ FC ทุกท่านนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สิบ่พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพราะว่าทางช่องไปติดตามกันหลายสำนักนะครับ และก็ที่ ทางช่องที่ผมยังบ่ทันได้เอ่ยถึงนี่ก็มีหลายนะครับ หลายแตก ปู่594ก็แตกเด้อครับพี่น้องตรงๆกันเลย เพราะว่าปู่594ก็ฟันไปที่72 70ตรงๆกันเลย ครับหลายสำนักนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ กับเป็นประจำเคยบอก FC อยู่แล้วว่าให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องเฮา เพราะว่าทางช่องไปติดตามกันหลายสำนัก นะครับ เพื่อมีสำนักดลอกดลใจเฮาก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารนะครับ นี่คือการกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเฮาสิบ่พลาดข่าวสารครับเสนอเป็นแนวทางฝากตอน FC ครับมื้อนี้ทางช่องเฮา ครับได้เดินทางมาแสดงความยินดีกับ FC ปู่578แล้วก็ ปู่578นะครับ แล้วก็ ปู่ให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าวันอังคารเด้อครับเด้อเลขลูกแมวนะครับ ถือว่าสองงวดติดแล้วนะครับ งวดที่ 3 มารอลุ้นอีกนะครับ เอาสุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านสุขๆมันๆร่ำรวยคือเก่าคือเดิมนะครับ แสดงความยินดีนำขอบบุญขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ